กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาคุณยาย270ค่ะท่านผู้ชม คุณยาย270ฝันเห็นพ่อมาหา ผีพ่อมาหาไปเอาเลขมาจากพระกรรมฐาน ได้เลขแล้วก็ฟ้าวมาหาคุณยาย270มาเกาะหัวบอกเลขค่ะท่านผู้ชม บอกเลข3โตเด็ดเด็ดๆจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ไปฟังกับคุณยาย270พร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกับคุณยาย270พร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณยาย 270สวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่ะคุณยาย270สวัสัดีค่ะ
บครับผมเนาะ ก็บ่ได้มาติดตามคุณยายหลายงวดคุณยายว่าเด็ดแห้งครับงวดนี้
อืม
เว้าสู่ FC ฟังหนะครับคุณยายฝันว่าจังไดครับ
โอ้ยฝันว่าพ่อมาหา
พอมาหา
พ่อมาหากูจะมาบอกเลขมึง
สิมาบอกเลขมากขึ้นไดครับนี่
แต่ ขึ้นเลขออกสามมือ
เลขออกได้สามมือมาทันที
มา
อืมครับเพิ่นมาเอาหยังเอาของมาให้บ่ครับหรือมาแนวใดครับ
มาบอกเลขมึงว่า
ตั้งมาบอกเลขโดยตรง
อยากมาบอก มันก็เคาะหัวอยู่หั่นล่ะเนาะ
ใส่เกาะอยู่ไสครับนี่คุณยาย
นั่น ประตู
อ๋อนี่
ก็ประตูหัว
ประตูหัว
ประตูเหล็กนี่เนาะ
มึงได้ยินบ่เนาะกูเอิ้นมึง
อืม
อิหยังเหรอพ่อจะมาหยังอ่ะ
อืม โอ้ยเสียงรถเสียงรถเดี๋ยวคุณยายให้รถไถผ่านไปซะก่อนครับ <laughs> อาจสิแทรกซ้อนเข้ามาก็ขอโทษขออภัย บ้านคุณยายอยู่ หน้าทางครับ จังไหนก่อนนะครับคุณยาย
อันเราก็มามึงมาก็จะมาหยังล่ะอีพ่อมาบอกเลขมึง
ครับ ครับผม
ขึ้นที่ไปเอาเลข
เออเพิ่นไปเอาเลขมา
มันฟังกรรมฐาน
ไปเอาน้ำพระกรรมฐาน
เขาว่ามันถือเล่มน้อยคุณนะ
ครับ
ถือมึงเด้อ
ครับ
บอกเงินมันถือลอตเตอรี่จักมันถือกูบอก ก็ได้ละพอ500ว่าซั่นเนาะมันสิออก
500
เออมันสิไปจังซั่น
500
อืมครับครับครับ
อืม
คุ้มเดียว
50ผมเดียวเลย
500
500
ครับผม
อืม
โบแน่นอนได้ครับ
แม่
แต่เก่าๆยังออกมาเนาะครับคุณยายเนาะ
แม่
เก่าๆก็ออกมาแล้วครับ งวดนี้อาจสิเป็น00ก็ได้เนาะครับเนาะ
5005ซื้อ
00หรือ5005 ก็ได้ค่ะ
นั่นแหละ
อืม
ยายมัก50
ค่ะ
50 50 3ตัวนี่500ตัดเลน00ครับผมโอ้แน่นอน คุณยาย270ของเฮานี่ก็ เคยให้โชค FC มาหลายแล้วครับ
500 500ทนตัวสามขุม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
บ่หลายขุมแล้ว
ครับผม
ค่ะ
อันมาในอายุพอครับอายุพอจักปีครับคุณยาย
อายุพอ67
อายุ67ปีเนาะครับเนาะ
ก็เสีย
ครับ เราเสีย67ปีครับ อืม ได้ทำบุญให้เพิ่นแล้วบ่ครับนี่ขอโทษขออภัยครับ
ทำ
ทำแล้ว
อืม
ทำแล้วแต่เพิ่นก็วนเวียนอยากมาให้โชคอีกเนาะครับ
มา
อืม
ส่องมึงสูแล้ว
ครับ
ส่องมึงก็บ่มีเงินดอกพ่อ
<laughs> ต้องบอกเลขให้ถูกเนาะครับ
นั่นล่ะ
คุณยายของเฮาครับผม
บ่มี
ครับ จะได้ทำบุญไปให้อีกเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับผม500
500
เพิ่นเขียนให้เลยบ่หรือเพิ่นเว้าออกมาครับนี่
เว้าออกมาเลย
เว้าเลย
กูจำได้กูก็มาเลยกูย้านกูหลง
โอ้ยไปเอากับพระกรรมฐานเนาะ
ก็มาแวะมึงกูก็จังสิเมื่อ
ครับผม บ้านเลขที่คุณยายตัวใดก่อนนะครับ
068
บ้านเลขที่068เนาะครับเนาะ ครับผมบ้านเลขที่068มายืน กงลัวเกาะกงลัวเนาะเพิ่นเข้าบ่ได้นะผีเนาะครับเนาะ
ได้ เขาได้
บาดนี้ ผีทั้งอันวัดทั้งหยังขามกำแพงมาหาบอกคุณยาย
บ่
ผีหลานซ้ายหลานหยังมาหาบ่ครับ
บ่มาบ่มา
มิดเลยเนาะ เพิ่นอาจจะบ่ฮู้ตัวเลขก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่นกันฮู้มาโลดล่ะ
ครับผม ผีพ่อ
นี่เพิ่นบ่ฮู้
เพิ่นไปอยู่กับพระธุดงค์บ่ครับนี่
เพิ่นไปเอา กับพระธุดงค์
ทั้งภูทั้งผาพุ่นน่ะเนาะ
ทั้งภูพุ่นล่ะ
ครับผม
เขาถือเด้เราหวะ
อืม
กูอยากให้มันถือ
ครับ
โอ้ยข่อยแฮงบ่มีเงิน
ครับ
ซื้อก็สิเซ็นเขานี่ล่ะ
ครับ <laughs> คุณยายไปจับลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ครับ
ยายเลยว่า ว่าให้นนซื้ออยู่
อืมยัง
จักมันซื้อคือบ่
ครับครับ เอาครับท่านผู้ชมเนาะได้เลข3ตัวครับงวดวันที่1มิถุนายนพศ2566 ครับ
อ้อเมืองหานแม่น
ลองเบิ่งกับคุณยาย270ของเฮาครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่ฝันโดน
บ่ฝันดนแล้วครับ บ่าวแอมมาตรงนี้ ก็บ่ได้มาติดตามตัวเลขของคุณยายก็ยังเทื่อก็เว้นงวดครับเพราะว่าคุณยายของเฮาเพิ่นบ่ฝันเนาะครับเนาะ
บ่ฝัน
ก็ขอโทษขออภัย FC หลายๆครับงวดนี้วันที่1ครับ วันที่1มิถุนายนนี่ครับพศ2566นี่เนาะครับเนาะ500 500เดี๋ยวบ่าวแอมมาตรงนี้สิจด ใส่สมุดไว้ให้ FC เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะมาถ้ามีโชคใหญ่
หามีโชค
กับคุณยาย270ของเฮา แต่ก่อนๆนี่ก็แสนแตกตลอดล่ะครับคุณยาย270ของเฮาเนาะครับเนาะสายาของเพิ่น270ว่าซั่น3ตัวก็ถือมาแล้วครับมีหยังเพิ่มเติมอีกอยู่บ่ครับคุณยายครับ
บ่บ่
บ่มีเนาะครับเนาะ
บ่ บ่เท่านั้น
โอ้ยกราบขอบพระคุณคุณยาย 270นี่หลายครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะคุณยาย 270 ขอบคุณค่ะ
ับครับผมเนาะ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณยาย270ค่ะ คุณยาย270ฝันเห็นผีพ่อมาหา ไปเอาเลขมาจากพระกรรมฐาน มาก้อหัวบอกเลข500 500กระตัดหน้าตัดหลังเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม5005หรือ00ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม แล้วบ้านเลขที่คุณยาย270กับบ้านเลขที่068 068 อายุพอ อายุ67ปีค่ะท่านผู้ชมอายุ67ปีเนาะค่ะเนาะ กะขอให้มีโชคมีลาภกับคุณยาย270ประจำงวดวันที่1มิถุนายนพ.ศ. 2566ค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่อมี3ดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้จุกโชคมันหมานเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะก็อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมี3ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิงของดีกับเบาแอมรอทุงกันเลยค่ะ
แอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ